ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นคันที่ สาม ของ BENZ NK นะครับแสดงให้เห็นว่านะครับรถตลาดมือสองนะครับแทบจะไม่มีเรียกได้ว่าหายากมากๆกับรุ่น จี แอล อี สามร้อย ดี คันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับจะใกล้สิ้นเดือนนะครับจะหมดโปรโมชั่นตลอดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับกับซื้อรถทุกรุ่นทุกคันนะครับดาวน์ต่ำสุดเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับยังไม่พอเท่านั้นนะครับยังแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยสิทธิพิเศษนี้สำหรับลูกค้า BENZ NK เท่านั้นนะครับ นี่เลยครับกับ Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี AMG นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น All New Model Change นะครับเปลี่ยนรูปลักษณ์ทั้งหมดเลยครับ มารหัสตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งพัฒนามาจากตัว เอ็ม แอล หรือว่า จี แอล อี ตัว ห้าร้อย ที่เราคุ้นเคยกันเอง เรียกได้ว่าเป็น All New Model Change นะครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวรถให้มีขนาดใหญ่ขึ้นภายในที่มีขนาดนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Audi คิว เจ็ด หรือว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นะครับ เป็นคู่แข่งตัวสำคัญของ จี แอล อี ของเรานั่นเอง เรามาดูตัวรถดีกว่าครับ มีความสวยงามมากแค่ไหนนะครับผม นี่เลยตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ของเขานะครับ ก็จะมีมาพร้อมกับกันชนหน้า AMG ขนาดใหญ่นะครับ แสดงถึงความแข็งแรงและบึกบึนนั่นเองนะครับผม กระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมโลโก้ดาว Mercedes-Benz แบบใหญ่นั่นเองนะครับผม ไฟหน้าของเขาเป็นระบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ ที่ตัวนี้เคลมว่ามี แอล อี ดี ถึง แปดสิบสี่ ดวง สามารถส่องไกลได้มากถึง หกร้อย เมตรด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์บล็อกใหม่เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับ ไนน์ จี Tronic หรือเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และเป็นระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก Full Time แบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับผม ไล่มาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ลาย multi-spoke ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้วยกันนะครับ พร้อมยาง run flat นั่นเองนะครับลองมาดูตรงด้านข้างของเขานะครับซึ่งมี side running board นะครับ เพราะตัวรถเป็นแบบ SUV มีขนาดที่สูงกว่ารถซีดานปกติทั่วไป ด้านท้ายของเขาก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ และปลายท่อคู่แบบ เอ เอ็ม จี พร้อมกันชนแบบ AMG นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้สิ่งที่พิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ จากเดิมที่มี ห้า ที่นั่งนะครับ รุ่นนี้ปรับให้เป็นแบบ เจ็ด ที่นั่ง แถมแถวหลังตอนสามนะครับยังสามารถปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ เข้ามานั่งนะครับต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆกับการดีไซน์ของเขานะครับ อย่างแรกก็คือ จอ แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้ง สอง จอแดชบอร์ดของตรงกลางก็จะมีความขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับแต่งหรือว่าดูทันสมัยมากๆนะครับผมมีการดีไซน์ใหม่หมดจดเลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องแอร์แบบ สี่ ช่องเป็นทรงเหลี่ยมนั่นเองนะครับผมแล้วไฟ Ambient Light และที่สำคัญตรงไฟ Ambient Light ก็จะมีตรงมือจับตรงนี้ ยังสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับ วัสดุหนังของเขาก็จะให้มาแบบดีนะครับเป็นหนัง Nappa ผสมหนัง Artico นะครับเป็นสีดำนั่นเองดูแลรักษาง่ายนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับ พร้อมระบบเป็นภาษาไทยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผมกล้องรอบคันด้วยนะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ Burmester นะครับ ไฟ Ambient Light ก็สามารถที่อย่างที่บอกคือปรับได้ หกสิบสี่ สี ออปชันต่างๆ ก็มีให้ครบครัน ก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถใช้งานง่ายนะครับ เวลาเราใช้งาน Cruise Control เรากดตัวนี้ปุ๊บ ตั้งค่าระยะห่างนะครับ ก็จะตามความเร็วของรถคันหน้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ลองใช้แล้วจริงๆเนี่ยใช้งานได้ดีจริงๆด้วย แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ Blind Spot Active นั่นเองนะครับผมสามารถเตือนจุดอับเวลาเราเปลี่ยนเลนนั่นเอง ควบคุมแอร์ของเราก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นเหมือนสวิตช์นั่นเองนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้ตรงนี้ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ Touchpad ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ดูเลยจะมีระบบ Dynamic Select สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Individual ปรับแต่งเอง Sport นะครับ Comfort Eco หรือว่าจะเป็นตัว Off Road นั่นเองนะครับผม เพราะรุ่นนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเอง และคันนี้ยังมีตัวหลังคาแก้วนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ส่วนใหญ่ก็จะพ่วงตัวหลังคาแก้วมาด้วย สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า และฝาท้ายเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ เบาะแถวตอนสามนะครับ สามารถปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สามารถนั่งเด็กตัวเล็กๆเนี่ยสามารถนั่งได้นะครับผมสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งด้วยกัน และคันนี้นะครับยังมีระบบ Head Up Display ที่น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ แสดงข้อมูลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวความเร็วของตัวรถนะครับระยะห่างจากรถคันหน้า หรือว่าจะเป็นองศาของตัวรถเวลาเราขับออฟโรดนั่นเองเรียกได้ว่าใส่มาให้อย่างจัดเต็มเลยเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับรถใหม่สุดๆนะครับปี สองพันสิบเก้า ออกธันวาคมนะครับยังมี warranty ถึงเดือนธันวา สองพันยี่สิบสอง นะครับและเลขไมล์น้อยนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร คันนี้นะครับเป็นตัวประกอบในนะครับจะถูกกว่าตัวประกอบนอกถึงเกือบ เก้าแสน บาทนะครับรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้า นะครับวันนี้ที่เบนซ์เคของเราตั้งเพียงแค่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถรับรถได้ทันทีนะครับและที่สำคัญนะครับประหยัดจากรถใหม่เนี่ยได้หลายแสนบาทเลยนะครับและที่สำคัญมากๆนะครับเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับที่เราย้ำกันทุกครั้งนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ